การลงสารแพคโคบิวทาโซลหวังผลสุดท้ายก็คือการได้ดอกค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2567 วันนี้อากาศดีมากค่ะ เราทำการลงสารแพคโค 700 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สารเข้มข้น 25% สภาพใบโดยรวมก็จะค่อนข้างเข้มไปนิดนึงค่ะ กรอบเวลาของการลงสารของสวนเราและทีมงานของเราก็คือ กลางเดือนสิงหาคมจนถึงปลายเดือนกันยายน ใครจะทำสาร1รอบ 2 รอบ ก็แล้วแต่ตามชอบตามเหตุผลของตัวเองเลยค่ะ หลังจากที่เราลงสารไปแล้ว เราจะทำการสะสมอาหารต่อไปเรื่อยๆ ประมาณ 4-5 ครั้ง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ดอก ไม่ได้ดอก หรือได้ใบ ก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของต้นทุเรียนที่สัมพันธ์กับอากาศในช่วงนั้นๆค่ะ ถึงตอนนั้นแล้วเราจะจัดการอย่างไร ให้ธาตุอาหารอะไร ก็ขึ้นอยู่กับหน้างาน ประสบการณ์ ที่มีผลต่อการตัดสินใจ หวังผลสุดท้ายก็คือดอกนั่นเองค่ะ แล้วสวนพชรดา4เราจะจัดการอย่างไร ผลเป็นอย่างไร กดติดตามกันไว้นะคะ